เด็กๆเนี่ยเคยมีความฝันไหมอยากเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นนักดนตรีเป็นนายแบบเป็นดารา
อืม อืม
น้องออนอยากเป็นอะไรตอนเด็กๆอ๋อเหรอ
อยากเป็นนักแสดง จริงตั้งแต่เด็กเลยชอบตั้งแต่เด็กเลย
ชอบแต่เด็กเลยเหรอ สุดท้ายคุณก็ได้มาแสดง
ใช่แต่ว่าโตขึ้นมาตอนนี้เริ่มเปลี่ยนละ
ทำไมอ่ะ
อยากเป็นคนรวยละตอนเนี้ยเหนื่อย
โถ่
ตอนเด็กอยากบางคนอยากเป็นคนเก่งอะไรเงี้ยไม่อยากเป็นละอยากเป็นคนรวย
คุณจะเป็นคนรวย
เอ้ยเป็นคนรวย
เดี๋ยวรอคุยกันเบรกสอง
อ่ะได้สิโอ๊ยไม่เอาดีกว่า เลยทางลัดไม่เอาดีกว่ากลัวเออ
ไม่เอาแบบนั้นเหรอ
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
คุณผู้ชมครับมีหนูน้อยคนหนึ่งนะฮะมีความฝันครับผมโตขึ้นเนี่ยคงอยากเป็นแบบช่างตัดผมชื่อดัง
เอ้ยเอ้ยดีนะ
แต่อยากกันนั้นเลยไหนๆจะตัดผมแล้วเนี่ยเป็นความฝันวัยเด็กต้องมองซ้ายมองขวาเอาใครมาดีนะ
ต้องหาแบบหาแบบ
เอาพี่น้องเรา
เอ้ย
เป็นฝาแฝดด้วย
หู
คุยกันง่าย
สบายสบายเลย
เอาไปลองดูตัดแล้วเป็นยังไงเชิญชมฮะ
แผนเรียน
ครับ
ใครเป็นคนตัด ใครเป็นคนตัดบอกว่าบีดิ ใครเป็นคนตัด หนูเหรอ ใครทำ ใครทำหนูใช่ไหม หนูทำแล้วตัดของพี่ด้วยใช่ไหมเนี่ย ฮะ แล้วก็ตัดของพี่ด้วย โอ้สงสารพี่ นั่นเนี่ย รอไหม
น่ารักไหมอะคุณน่ารักนะคุณผู้ชมดูสิคือไม่ใช่ว่าจะไปตัดแกล้งพี่น้องเรานะเราก็ตัดด้วยนะ
เราตัดด้วยเราไถ
ทรงพอๆกันเลย
อันนี้เป็นทรงไถข้างไถสูงไปหน่อยนิดนึงนี่
เพราะฉะนั้นแน่นอนเขาไม่ได้แกล้งแน่ๆ
ใช
แต่ว่าเป็นแนวคิดใหม่
่ อืม
ผมว่าไม่แน่ฮะอนาคตอีกสัก20 ปีอาจจะฮิตทรงแบบเนี้ย
เอาไหมเดี๋ยวติดต่อน้อง
ไม่เอายอมเชยดีกว่า
<laughs> ไม่อยากล้ำหรอไม่อยากล้ำ
ไม่อยากล้ำไม่อยากล้ำไม่อยากล้ำ
<laughs> อ๋อเอ็นดูเนี่ยเอ็นดูตอนจบมาจิกหัวพี่มาให้ดูโชว์
ดูสิ เอาอย่างน้อยเผื่อว่าทะเลาะกับใคร
เหมือนโชว์ เออ
จะได้มีผมเอาไว้ให้เขาจิก
เออใช่ใช่ยังเหลือไว้หน่อยนี่ยังดีนะเขายังเหลือผมให้นะ
ฮะเนี่ย
ไม่หายไปหมดนะ
ผู้ใช้ TikTok เขาเอามาโพสต์เอาไว้นะครับบอกดูสิไม่รู้จะพูดยังไงดีคนเข้าไปแซวเลยนะบอกว่านี่ไง ผู้นำเทรนด์ขุนช้างขุนแผน
เออใช่
นี่เด็กก็แซวกันเนอะเราเนาะ
ใช่
ไปแซวเด็กนะ
เอาจริงสงสารคุณแม่เลยคุณแม่น่าจะปวดหัวน่าดูอ่ะเนี่ย
นี่มีคนบอกว่าอ๋อนี่เขาเรียกว่าทรงตามใจช่าง
ใช่
โอ้อันนี้ชื่อ barber ตั้งมาด้วยอ่านออกอากาศได้ด้วยเหรอฮะ อ่านได้ปะเนี่ย ไม่อ่านแล้วกัน นะฮะ อ๋อมีอันนี้ก็น่ารักนะเขาบอกว่าอย่างนี้ช่างตัดผมจะถูกฟ้องไหมฟ้องแม่ไงฟ้องไปแล้ว
เอ็นดูอ่ะ <laughs> ฟ้องแม่ถูกแล้วเนี่ย ไม่แต่ว่าลูกค้าดูก็ดูไม่ได้ฟ้องอะไรลูกค้าก็ดูเหมือน enjoy กับมือถืออยู่นะ
มีความสุข มีความสุข
ลูกค้าน่าจะมีความสุขจนกระทั่งโดนจิกผมหน้าม้าลงมาเมื่อกี้แหละเนี่ยตอนนี้ ก็ยังดูดีอยู่ตอนนี้มีความสุขอยู่สักพักหนึ่ง เอ๊ะเริ่มยังไงนะมันยังเอ๊ะต้องเริ่มเอะใจ
เอามือปัดว่ะ ยังไงจิกซะแล้ว
นี่ไงเป็นการบอกให้รู้ว่ายังเหลือผมไงฉันไม่ได้ตัดหมด
อ๋อเมื่อกี้เป็นวิธีการบอกเหรอ
ใช่นี่ไงเหลือผม
การดึงอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ต้องตกใจไปอะไรอย่างนี้
เอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดูน่ารักน่ารักค่ะ
เอ็นดูแต่ว่าก็ต้องฝากบอกไว้ด้วยว่าเอาจริงแล้วเนี่ยเราดูอย่างเงี้ยเราก็สนุกสนานเนาะแต่ว่าปัตตาเลียนเนี่ยคุณผู้ชม
อันตรายนะ
เอาจริงแล้วมันอันตรายนะอย่าไว้ใกล้มือเด็กเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปไถไปจิ้มอะไรตรงไหนนะ
หรือพวกกรรไกรอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ
นะฮะ
นะคะ